วันนี้นะครับวุฒิพามาชมในส่วนของตัวรถเก๋งนะครับ เป็นค่ายโตโยต้านะครับคันนี้เป็น Altis 1.6G นะครับ สีดำนะครับผม ก็ข้างหน้านะครับ มีไฟตัดหมอกสำหรับเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็ไฟ daytime นะครับ ข้างๆกับไฟตัดหมอกเห็นไหมครับ สวยๆนะครับ ด้านหน้าไฟสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ก็มีเหลืองบ้างตามสภาพการใช้งานนะครับผม แม็กก็เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับผม ยางปี 19 นะครับ ทั้ง 4 เส้นนะครับ ก็ใช้ได้อีกประมาณสักปีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อไปใช้งานต่อซีเรียสก็สามารถเปลี่ยนใช้งาน ได้เลยนะครับผมในส่วนของตัวยางนะครับ เป็นเครื่อง VVTi นะครับ เป็น Duo VVTi ก็ช่วยให้ประหยัดลงนะครับ ไฟเลี้ยวติดกับกระจกมองข้างสีดำเงานะครับผม ไล่มานะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะดูสวยดีไซน์ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ในส่วนของตัว Altis ปีโฉมปี 14 นะครับผม มาดูที่ท้ายรถนะครับ ไฟเดิมนะครับ ไฟเดิมโรงงานนะครับ ผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมแล้วก็ นอกเหนือไปจากนั้นนะครับ เจ้าของเดิมเขาใส่มาในส่วนของ parking sensor นะครับ วัดระยะการถอยนะครับ กรณีเราถอยหลังก็จะมีการแจ้งเตือน หากมีวัตถุกีดขวาง นี่สามารถกะระยะการถอยได้จาก parking sensor ทั้ง 4 จุดนะครับ ลูกค้าใส่เพิ่มเข้ามานะครับผม เป็นเครื่องยนต์ 1.6G Altis นะครับ สภาพภายนอกก็เก็บงานให้แล้วนะครับ ผมสำหรับสีนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูทั้ง 4 บาน แล้วก็บอดี้ข้างหน้า คานหน้า บอดี้หลังไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ผมทางร้านรับประกันให้ในส่วนของ บอดี้รถชนหนักนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับผม เบาะ หนังเดิมโรงงานนะครับ นี่ดีไซน์ก็ ส่วนมากแท็กซี่เอาไปทำ ขับรับผู้โดยสารนะครับ ปุ่มต่างๆก็อยู่ครบนะครับ ไม่มีลบเลือนนะครับ ใช้งานได้ ครบทุกปุ่มนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกียร์ ก็ smooth ดีเมื่อกี้ลองขับแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะครับคันนี้ไมล์แท้นะครับอยู่ที่170,000นะครับผม ก็ถือว่า เทียบกับปีแล้วก็ถือว่าปกตินะครับ เพราะ Altis จะค่อนข้างทนแล้วก็ถึกมากนะครับ ในส่วนของตัวการใช้งานแอร์เย็นเฉียบนะครับ อันนี้ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับค่อนข้างเงียบนะครับผมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ข้างหลังสภาพเบาะก็เดิมๆนะครับผม ไม่มีรอยฉีกขาด พร้อมใช้งานนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ